บทที่สิบสองนายจ่อย ฉันเช้าเสร็จ ท่านพระครูขึ้นไปเขียนหนังสือยังกุฏิชั้นบน สั่งนายสมชายไว้ว่าจะเขียนสักสองชั่วโมงหากมีผู้ใดมาขอพบในช่วงระยะเวลาดังกล่าว ก็ขอให้รออยู่ก่อน ท่านขึ้นไปได้สักประเดี๋ยว ชายหนุ่มผู้หนึ่งก็มาขอพบ เขามากับสตรีรูปร่างหน้าตาจัดว่าสวยท่าทางคงจะเป็นคู่รักกัน เมื่อลูกศิษย์วัดแจ้งให้ทราบตามที่ท่านสั่งไว้ ชายหนุ่มนั้นแสดงความไม่พอใจออกมานอกหน้า และทำทีจะขึ้นไปพบด้วยตัวเอง มิใหญ่ที่นายสมชายจะห้ามปราม บังเอิญประตูทางขึ้นถูกใส่กลอนเอาไว้ เขาจึงตะโกนขึ้นไปว่า หลวงน้าครับผมมาเยี่ยม เปิดประตูหน่อยครับ เงียบไม่มีเสียงตอบ ลูกศิษย์วัดทราบดีว่าถ้าท่านตั้งใจจะทำงานแล้ว ก็จะไม่ยอมรับรู้รับฟังเรื่องอะไรของใคร จะเรียกจะหาอย่างไร ท่านก็ไม่ลงมา ชายหนุ่มผู้นั้นจึงตะโกนดังกว่าเดิม หลวงน้าครับ ผมจ่อยไงครับ จ่อยหลานแท้ๆของหลวงน้า จะมาขอพบครับ เมื่อไม่มีเสียงตอบอนุญาต นายจ่อยรู้สึกเสียหน้า อายทั้งลูกศิษย์ อายทั้ง หญิงคู่มั่น ที่ตนหมายพามากราบท่านพระครู ท่านไม่ลงมาหรอกครับ ถึงผมจะเรียกท่านก็ไม่ลงมา เวลาท่านเขียนหนังสือท่านไม่ยอมให้ใครพบหรอกครับ นายสมชายพูดอย่างพยายามผูกมิตร ทั้งที่รู้สึกไม่ค่อยจะชอบหน้า ถึงจะเป็นหลานหลวงพ่อก็จริงตามที่เขาเอ่ยอ้าง ก็ไม่ควรจะมาแสดงอำนาจบาตรใหญ่อย่างนี้ ถ้างั้นเราออกไปดูแม่น้ำหลังวัดกันเถอะ แม่น้ำเจ้าพระยายังไงล่ะ เขาหันไปพูดกับคู่มั่น ไม่อยากอยู่สู้หน้าลูกศิษย์วัด อีกตั้งเกือบสองชั่วโมงกว่าหลวงน้าจะลงมา เมื่อท่านพระครูลงมายังกุฏิชั้นล่าง ก็พบชายหญิงคู่หนึ่งนั่งรอท่านอยู่ ขณะที่ทำงานจิตของท่านเป็นสมาธิ ไม่รับรู้รูปรสกลิ่นเสียงใดๆจากภายนอก จึงไม่ทราบว่าหลานมาหา อ้าว เอ็งหลอกหรือเจ้าจ่อย ไปยังไงมายังไงกัน ท่านทักหลานชายซึ่งเคยบวชเณรอยู่ที่วัดนี้ เมื่อสิบกว่าปีก่อนโน้น แต่ยังไม่ทันได้บวชพระก็ชิงสึกออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพซะก่อน ส่วนหญิงสาวที่มาด้วย ท่านไม่เคยเห็นหน้า แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนใครสักคน หลวงน้าสบายดีเหรอครับ หลานชายทัก ก็เรื่อยๆว่าแต่เองเถอะ หายหัวไปเลยนะ ท่านต่อว่าหลานชาย เพราะตั้งแต่ศึกหาลาเพศแล้ว นายจ่อยไม่เคยไปมาหาสู่ท่านอีกเลย ผมต้องขออภัยงานยุ่งมากเลยครับ พอดีพ่อเขาย้ายไปทำไร่ที่ท่าตะโก หนทางไกลไปมาลำบากก็เลยไม่ได้มา อ๋อ ไม่ได้อยู่ที่โคกสำโรงหรอกหรือ แล้วพ่อเองเขาเป็นยังไงบ้างล่ะ ท่านถามถึงคนเป็นพี่เขย ส่วนพี่สาว ซึ่งเป็นมารดาของนายจ่อยนั้นเสียชีวิตตั้งแต่ลูกชายยังเป็นเณร แกก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ไข้อะไร ตอนนี้มีเมียใหม่มีน้องเล็กๆอีกสามคน นายจ่อยรายงาน อะไรกัน อายุเกือบหกสิบแล้วยังมานั่งเลี้ยงลูกอ่อน ท่านพระครูพูดเหมือนตำหนิคนเป็นสามีของพี่สาว แกไม่ได้เลี้ยงหรอกครับหลวงน้า ผมเห็นเมียเขาเลี้ยงอยู่คนเดียว อ้าว เอ็งไม่ได้เรียกเขาว่าแม่หรอกหรือ แม่ แม่เมื่ออะไรกันหลวงน้า ก็มันเป็นเพื่อนผมเอง เคยเลี้ยงควายมาด้วยกันตอนสมัยเป็นเด็กๆผมก็เลยเรียกไม่ลง กรรมของมันที่ต้องมาเป็นเมียพ่อ หลวงน้าไม่รู้อะไร พ่อแกน่ะเมาเช้าเมาเย็นงานการไม่ทำ ผมบอกให้แกมาบวชอยู่กับหลวงน้าแกก็ไม่เอา เรื่องอะไรเขาจะเอา ก็ทีลูกชายเขายังไม่ยอมบวชเลยนี่นา ท่านประชดคนเป็นหลาน โธ่หลวงน้าครับ เรื่องมันแล้วไปแล้ว หลานชายครวญ แล้วไปแล้วก็แล้วกันไป แต่ว่า ที่มาที่เนี่ยเองมีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่า ก็มีเหมือนกันครับ คือผมพาคู่มั่นมากราบหลวงน้า และจะขอนิมนต์หลวงน้าไปงานแต่งงานของผมด้วยครับ อ๋อ นี่คู่มั่นหรอกหรือ แล้วหนูเป็นคนที่ไหนล่ะจ๊ะ ท่านถามคู่มั่นหลานชาย หลวงน้าจำไม่ได้หรอครับจุกไงล่ะครับ หลานชายตอบแทนคนเป็นคู่มั่น จุกไหน ท่านพระครูยังนึกไม่ออก ก็จุกที่เคยใส่บาตรหลวงน้ากับผมตอนสมัยที่พายเรือบิณฑบาตกันยังไงล่ะครับ หลานชายช่วยทบทวนความจำ แต่หลวงน้าก็ยังนึกไม่ออกต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วย อ๋อ อีจุกน่าเองแม่เจ้าเวยเป็นสาวและสวยจนจำไม่ได้ ท่านอุทาน ด้วยนึกไม่ถึงว่าจะได้พบกันอีก นางสาวจุกนั่งบิดไปบิดมาเพราะความขวยอาย ท่านพระครูนึกย้อนไปถึงอดีตเมื่อสิบปีก่อนโน้น ครั้งที่ท่านยังเจริญสมถกรรมฐาน และเล่นทางไสยศาสตร์ด้วย ท่านมีกระจกหมอดูอยู่บานหนึ่งที่ใช้ดูเหตุการณ์ในอนาคต โดยภาพของเหตุการณ์จะปรากฏในกระจก แต่หลังจากที่ท่านได้พบพระในป่า จึงได้เปลี่ยนมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และเลิกเล่นไสยศาสตร์เพราะเห็นว่า ไม่ได้ให้ประโยชน์ที่แท้จริงแก่ชีวิต สมัยนั้น ท่านบิณฑบาตทางเรือ ทุกเช้าท่านกับเณรจ่อยจะช่วยกันพายเรือลัดเลาะไปตามลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อโปรดสัตว์ เด็กหญิงผิวขาววัยสิบเอ็ดขวบที่ใครๆเรียกกันว่าอีจุก เพราะไว้ผมจุกตรงกลางศีรษะ จะออกมาใส่บาตรที่ท่าน้ำ ในสภาพขี้หูขี้ตาเกลอะกลัง ขี้มูกไหลยืดเพราะเป็นหวัดทั้งปี บ่อยครั้งที่น้ำมูกของเด็กหญิงหยดลงไปในบาตร โดยที่เจ้าตัวไม่ได้ใส่ใจ และเมื่อเรือแล่นผ่านพ้นบ้านอีจุกไปแล้ว เณรจ่อยก็มีอันต้องเทข้าวทิ้งทุกครั้งไป เพราะทนสะอิดสะเอียนไม่ไหว ส่วนท่านพระครูแม้ท่านจะผ่านการเจริญ อาหาเรปฏิกูลสัญญามาแล้วก็ยังต้องทำแบบเดียวกับเณรหลานชาย คือเทข้าวทิ้งจนเกลี้ยงบาตร แม้หลวงน้าเมื่อไรอีจุกมันจะตายตายไปสักทีนะ เณรจ่อยบ่นอุบ เพราะต้องเทข้าวทิ้งน้ำทุกวัน ไปแช่งเขา ระวังบาปจะกินหัวเอง หลวงน้าว่าให้ ก็มันโมโหนี่หลวงน้าจริงๆนะ ผมน่าโกรธมันจริงๆเชียว โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า เองอยากโง่อยากบ้าก็ตามใจเอง หลวงน้าเราไม่รับบิณฑบาตบ้านมันดีกว่านะ เณรหลานชายแนะ ทำอย่างนั้นไม่ได้ มันผิดวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ เราจะเลือกที่รักผลักที่ชังดังนั้นไม่ได้ ถ้างั้นก็บอกมันตรงๆเลยว่า อย่าให้มันเป็นคนใส่บาตร ให้เปลี่ยนเป็นพ่อหรือแม่มันแทน เอ็งก็ไปบอกเขาเองสิ ผมมันเป็นเด็กลงน้านั่นแหละดีแล้ว ข้าไม่เอากับเอ็งด้วยหรอก อยู่ดีไม่ว่าดี จะให้ข้าถูกติเตียนซะแล้วไหมล่ะ ท่านพระครูปฏิเสธเป็นอันว่าท่านจำต้องรับบิณฑบาตจากเด็กหญิงจุกเรื่อยมา กระทั่งมีการตัดถนนเข้าวัด ท่านจึงเลิกบิณฑบาตทางเรือ เณรจ่อยดีใจจนเนื้อเต้น ที่จะได้ไม่ต้องเทข้าวทิ้งน้ำ คืนวันหนึ่งไม่รู้ว่าเณรจ่อยนึกอะไรขึ้นมา ถึงได้บอกให้หลวงน้าช่วยดูเนื้อคู่ให้ ท่านพระครูจึงบอกให้เณรจ่อยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้คนที่มาเป็นเนื้อคู่จงปรากฏเป็นภาพขึ้นในกระจกหมอดู อธิษฐานเสร็จหลวงน้าจึงยื่นกระจกให้เณรหลาน เณรจ่อยมองไปที่กระจกแล้วโวยลั่น อีจุกอีเด็กสกปรก ดูสิขี้มูกไหลยืดเชียว หลวงน้าแกล้งผมใช่ไหมผมไม่เอาอ่ะ ยกให้หลวงน้าก็แล้วกัน พูดพลางส่งกระจกคืน ท่านพระครูรับไปดูปรากฏภาพที่เห็นในกระจกนั้น เป็นภาพเด็กหญิงจุก คิดมาถึงตอนนี้ท่านก็อดขำไม่ได้จึงพูดขึ้นว่า ไงล่ะเจ้าจ่อย ก็ไหนเอ็งว่าเกลียดอีจุกนักไง ทำไมถึงมาร่วมหอลงโลงกันล่ะ ร่วมหอเฉยๆ ลงน่ะยังไม่อยากลงหรอกลงนะ ขอให้อยู่ไปอีกสักเจ็ดสิบแปดสิบปีก่อนถึงค่อยลง นายจ่อยรีบชี้แจง นั่นแหละนั่นแหละ นึกยังไงถึงมารักกันได้เล่า ถามอีก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเออเออคืออีจุกขี้มูกมากคนนั้น เพราะไม่เคยเจอกันเลยนับตั้งแต่ผมสึก ผมเพิ่งมารู้เอาตอนที่มันรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว ก็เลยต้องตกบันไดพลอยโจร นี่ พี่จ่อย อย่ามาพูดดีนะ จะถอนมั่นกันวันนี้เลยก็ได้นะ ฉันน่าไม่ยั่นหรอก คนที่ชอบฉันยังมีอีกพะเลอเกวียน สาววัยยี่สิบสองพูดโกรธโกรธ เอ็งจะโกรธจะครึ่งไปทำไมล่ะจุกไหนๆก็มาเป็นหลานสะใภ้ข้าแล้ว ข้าล้อเล่นบ้างไม่ได้หรือไง ท่านพระครูปราม ฉันไม่ได้ว่าอะไรหลวงน้านี่นา ฉันว่าพี่จ่อยเขาตั้งหาก ว่าที่หลานสะใภ้เถียงฉอดฉอด หน้าตาบึ้งตึงจนหมดสวย เอาละเอาละเอ็งไม่ต้องมาเถียง ไหนเอ็งจะแต่งงานกันเมื่อไร เผื่อข้าติดธุระจะได้สับหลีกทัน ผมคิดกันไว้ว่าวันที่เก้าธันวา หลวงน้าช่วยดูอีกทีเถอะว่าฤกษ์เนี้ยใช้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ดีหลวงน้าช่วยหาให้ใหม่ด้วย ฤกษ์ยามมันไม่สำคัญเท่าตัวเราหรอก ถ้าตัวเราดี มันก็ต้องดีวันยังค่ำ เป็นชาวพุทธไม่ต้องไปถือเรื่องฤกษ์ยาม ถ้าเชื่อข้าจำเอาไว้ แต่ถ้าไม่เชื่อก็แล้วไป ไม่เชื่อหลวงน้าแล้วผมจะไปเชื่อใครแล้วครับ แม่ผมก็ตายไปแล้ว พ่อก็เมาเช้าเมาเย็นเป็นที่พึ่งไม่ได้ ก็เห็นแต่หลวงน้านี่แหละที่เป็นร่มโพร่มไทร หลานชายอ้อน คิดอย่างนั้นได้มันก็ดี แต่ก็ว่าเถอะ ใจจริงข้าอยากให้เองบวชมากกว่า จะได้ตัดภพตัดชาติให้สั้นเข้า ไม่งั้นก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้น ท่านพระครูพูดจากใจจริง หลานชายจึงพูดเอาใจหลวงน้าว่า ใจผมก็อยากจะบวชเหมือนกัน แต่ทีนี้สงสารจุกเขา เขาจะอยู่กับใคร เพราะพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว จะยากอะไรล่ะ ก็มาบวชชีอยู่เสียที่วัดนี้ ต่างคนต่างปฏิบัติไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกัน หลวงน้าเสนอทางออกให้ ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับหลวงน้า แต่ผมกลัวว่าจะต้องอาบัติปาราชิก เพราะหักห้ามใจไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งดวงผมกับผ้าเหลืองมันไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ หลานชายปฏิเสธอย่างนิ่มนวลชนิดบัวไม่ให้ช้ำ น้ำไม่ให้ขุ่น ถ้าดวงไม่ถูกกับผ้าเหลืองก็อย่าบวช เดี๋ยวจะบาปเสียเปล่าๆ การกระทำบางอย่าง ถ้าพระทำถือว่าบาป แต่ถ้าฆราวาสทำไม่ถือว่าเป็นบาป เช่นการร้องรำทำเพลง การเสพเมถุนเป็นต้น แต่ถึงเองจะไม่บวช ข้าก็อยากให้พากันมาเข้ากรรมฐานสักเจ็ดวัน แล้วกลับไปปฏิบัติที่บ้านวันละเล็กวันละน้อย ลืมบ้างนึกได้บ้างก็ยังดี ยังดีกว่าไม่ได้ปฏิบัติเอาเสียเลย ท่านแนะแนวทางดำเนินชีวิตที่ดีงามให้แก่หลาน หากฝ่ายนั้นก็รีบออกตัวว่า งานผมยุ่งครับหลวงนา คงหาเวลามายาก ถึงมาแล้วก็คงจะกลับไปปฏิบัติที่บ้านไม่ได้ เพราะต้องทำไร่ไถนา ทำโน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา เอาไว้ตอนแก่ๆผมค่อยพากันมาก็แล้วกันนะครับ หลานชายผัดผ่อน เออ รอให้แก่เหรอ และถ้าเกิดเองตายไปตอนที่ยังไม่ทันแก่ล่ะจะว่ายังไง ผู้เป็นน้าทักท้วง ก็สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมเถอะครับ ถ้าเองปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม นับว่าเองประมาทมาก คนทุกวันนี้ก็พากันประมาทเหมือนเองนั่นแหละ แล้วคิดหรือว่า แก่แล้วเองจะมาเข้าวัด ข้าว่าจะเมาเช้าเมาเย็นเหมือนพ่อเองนะสิ ท่านยกพี่เขยเป็นตัวอย่าง โทษหลวงน้าครับ นานๆผมจะมาสักที หลวงน้าก็ตั้งหน้าตั้งตาเทศอยู่ได้ คุยเรื่องที่มันมีประโยชน์กว่านี้ไม่ดีกว่าหรอ นายจ่อยเริ่มหงุดหงิด ข้างนางสาวจุกก็รู้สึกรำคาญไม่แพ้กัน ก็ถ้าเองไม่ใช่หลานข้า ข้าจะไม่ไปยุ่งเลยเชียว เองก็เหมือนกันจุก อย่าคิดว่าสิ่งที่ข้าแนะนำเองเรื่องไร้สาระ นี่แหละคือประโยชน์สูงสุดของชีวิตเชียวนา ถ้าอยากให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข ก็หาโอกาสมาเข้ากรรมฐานให้ได้ ไม่ต้องมาพร้อมกันหรอก ผลัดกันมาก็ได้ ไม่ต้องอ้างว่าไม่มีเวลา การอ้างเช่นนั้นแสดงว่าเองยังไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติ ใช่ว่าเองจะต้องมาเดิน ขวาย่าง ซ้ายย่าง พองหนอยุบหนออยู่ตลอดเวลาเมื่อไร ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว ก็นั่นสิครับ ผมจึงมองไม่เห็นประโยชน์ว่าเราจะปฏิบัติไปทำไมกัน เสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆนายจ่อยรีบแถลง นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เชียวละ โปรดเข้าใจเสียไหมนะหลานนะ ว่าที่ข้าให้มาอยู่วัดเจ็ดวันก็เพื่อ มาเอาหลักการและวิธีการเพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้โดยที่ทำงานไปด้วย เอาอย่างนี้ ไหนเอ็งลองบอกข้ามาสิ เวลาทำงานเอ็งหายใจหรือเปล่า เอ็งหายใจเข้าออกตลอดเวลาหรือเปล่าจุก ท่านถามนางสาวจุก หายใจจ้ะ สาววัยยี่สิบสองตอบ นั่นแหละ เอ็งก็กำหนดไปสิ หายใจเข้าพองหายใจออกยุบ หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็กำหนดไปตามจริง ไถนาจะดำนาหว่านข้าวก็ตั้งสติกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา นี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว มันยากเย็นอะไรล่ะ เองไม่ต้องคิดไกลไปถึงขั้นมรรคผลนิพพานหรอก เอาแค่ได้เป็นสุขร่มเย็นในชีวิตนี้ก็พอ เวลาตายจะได้มีสติไม่หลงตาย คนที่ไม่เคยฝึกสติ ข้าเห็นหลงตายทุกราย แล้วเป็นยังไงครับ หลงตายกับตายอย่างมีสติ มันต่างกันตรงไหน หลานชายยังไม่เข้าใจ ต่างกันตรงที่ไปนะสิ คนหลงตายก็ต้องไปทุกขติ แปลว่าไปไม่ดี ส่วนคนที่ตายอย่างมีสติก็ไปสุคติคือไปดี ท่านอธิบาย ไปดีไปไหนครับ และไปไม่ดีไปไหนครับ ไปดีก็ไปสุคติภูมิ คือตั้งแต่ภูมิมนุษย์ไปจนถึงชั้นพรหม ซึ่งขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำ ถ้าทำกรรมดีเช่นให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา ถ้าได้รูปฌานก็ไปเกิดเป็นรูปพรหม หรือถ้าได้อรูปฌานก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหม ถ้าทำชั่วก็ไปสู่ทุคติภูมิ หรือว่าอบายภูมิ มีนรกเปรตอสุรกาย แล้วก็สัตว์เดรัจฉานภูมิ มีทั้งหมดสามสิบเอ็ดภูมิ ซึ่งล้วนแต่ขึ้นอยู่กับกรรมทั้งสิ้น งั้นถ้าเราไม่ทำกรรมเลยก็ไม่ต้องไปเกิดใช่ไหมครับ ถูกแล้ว เขาเรียกว่าบรรลุนิพพาน แปลว่า คนไม่ทำกรรมจะได้เป็นนิพพานใช่ไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ ที่คนจะไม่ทำกรรม และจะว่าไปนิพพานก็ไม่ได้ เพราะนิพพานไม่ใช่สถานที่ที่คนจะไป แต่เป็นความดับกิเลส ถ้าเราปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดจนถึงขั้นเกิดปัญญา สามารถทำลายตัณหาอุปทานหมดสิ้น นิพพานก็จะปรากฏขึ้นมาเอง เอาละ อย่าพูดไปไกลถึงขนาดนั้น เพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากสำหรับปุถุชน หลวงนาจ๊ะ และคนที่หลงตายเป็นยังไงจ๊ะ คือเวลาจะตาย เราจะรู้ได้ยังไง ว่าเขาหลงหรือไม่หลง นางสาวจุกถามบ้าง รู้สิ ที่เองถามน่ะมีตัวอย่างมากมาย อย่างตาอิ่มบ้านอยู่ติดวัด แต่ไม่เคยมาเข้ากรรมฐาน ข้าชวนทีไร แกก็ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อย พอใกล้ตายก็บอกลูกหลานมา นิมนต์ข้า ข้าก็ไป แกก็พงาบพงาบ จะตายมิตายอยู่รำมารอ แต่ก็ยังพูดได้ ข้าก็บอกให้ว่าพุทโธพุทโธ ลูกๆเขาก็ไปบอกใกล้ๆ พ่อ พนมมือแล้วว่าพุทโธ พุทโธนะพ่อ แกก็ด่าใส่ลูกเลย ด่าเสียงดังเสียด้วย ขนาดจะตายแล้วนะ ด่าว่า ไอ้พวกเวร กูจะตายอยู่เดี๋ยวนี้แล้ว พวกมึงยังมาว่าพุทโธ พุทโธใส่กูอีก ลูกก็บอกไม่ใช่พุทโธ พุทโธตั้งหากละพ่อ ไหนว่าสิ พุทโธ พุทโธ แกก็ไม่รู้เรื่อง ว่าไม่ได้ เพราะไม่เคยได้ฝึก ก็เลยหลงตาย แสดงว่าตอนแกตายแกโกรธลูกด้วยใช่ไหมคะ โกรธนะสิเมื่อโกรธจิตก็เศร้าหมองพระพุทธองค์ตรัสว่าจิตเตสังกลิเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองทุกขติย่อมเป็นที่หมาย อีกรายหนึ่ง ชื่อยายอ่อน รายนี้ งมหอยขาย พวกหอยโข่งหอยขมหอยกาบอะไรพวกนี้ทั้งวันทั้งวัน แกงมได้เป็นกระแตงกระแตง พอแกตายก็เกิดนิมิตเห็นหอยมาลอยอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมด ลูกๆก็บอกพนมมือว่าอรหังอรหัง ยายอ่อนก็ว่าอรหอยอรหอย ไม่เป็นอรหัง เพราะไม่เคยฝึก ท่องอรหอยอรหอยจนขาดใจ ท่านยกตัวอย่างที่เคยพบมา แล้วที่ตายแบบไม่หลงมีไหมจ๊ะ ว่าที่หลานสะใภ้ถามอีก มี ยายจันไง รายนี้มาเข้ากรรมฐานตอนแก่ ลูกหลานพามาเข้าเพราะเริ่มจะหลงสติสตังไม่ค่อยดี แต่ไม่ได้แปลว่าเป็นบ้านะ เพราะคนบ้ามาเข้ากรรมฐานไม่ได้ คือยายจันแกขี้หลงขี้ลืม อายุหกสิบกว่าๆก็หลงแล้ว ลูกเต้าเขาก็ให้แกเฝ้าบ้านเลี้ยงหลาน ตักน้ำผ่าฟืนไปตามเรื่อง แกแก่แต่ก็ยังแข็งแรง วันหนึ่งแกก็จะเดินไปหยิบดุ้นฟืนมาก่อไฟต้มข้าวให้หมากิน ไปเห็นหมานอนหลับอยู่ แกก็ไปคว้าเอาขามันเข้ามันตกใจตื่นเลยกัดเอา แกก็อุทานว่าเฮ้อกูนี่มันแย่จริงๆดูสิ จะไปหยิบเอาดุ่นม้า ดันไปคว้าเอาขาฟืน นี่ขนาดบ่นก็ยังบ่นผิดผิดถูกถูก ลูกเขาก็เลยพามาขอกรรมฐานกับข้า ข้าก็แนะแนวให้แกกลับไปทำที่บ้าน แกไม่ยอมมาค้างวัด กลับไปได้สักสามวัน แกก็มาอีก บอกเอากรรมฐานมาคืนปฏิบัติไม่ได้ไม่มีเวลา ลูกหลานมันกวน ข้าก็บอกให้แล้วไม่รับคืน ก็เลยสอนแกไปว่า เวลาทำอะไรให้ท่อง ให้กำหนดทุกอย่างเช่น จะเดินไปหยิบฟืน ก็เดินท่องไปว่าหยิบฟืนหยิบฟืน จะได้ไม่ไปคว้าเอาขาหมา สอนจนแกเข้าใจดีแล้วก็กลับไปปฏิบัติที่บ้าน ไม่ช้ายายจันก็หายจากโรคหลงหลงลืมลืมเพราะสติดีขึ้น เดี๋ยวนี้แกอยู่หรือเปล่าครับหลวงน้า หลานชายถามขึ้น เข้าเมนไปแล้วน่าเสียดายวันที่แกตายนั่นน่ะ อายุครบแปดสิบพอดี ลูกหลานเขารายงานว่า ตั้งแต่แกปฏิบัติกรรมฐานแกสติดีมากไม่หลงหลงลืมลืมเหมือนแต่ก่อน จะกินจะถ่ายก็เรียบร้อย คนแก่บางคนใช้ไม่ได้เลย ทั้งกินทั้งถ่ายเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปหมด แบบนี้ลูกหลานเขาก็เบื่อ ไม่อยากเลี้ยง แต่คนที่มาเจริญสติปัฏฐานลูกหลานเขาไม่รำคาญ เพราะเลี้ยงง่าย ไม่เลอะเลือนเลื่อนเปื้อน นี่ประโยชน์ของการมาเข้ากรรมฐานอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาเข้าเจ็ดวันแล้วทิ้งเลย ต้องเอากลับไปปฏิบัติต่อที่บ้านจึงจะได้ผล ถ้าอย่างนั้นฉันขออยู่เข้ากรรมฐานเลยนะ พี่ช่วยกลับไปเอาเสื้อผ้ามาให้ฉันด้วยก็แล้วกัน เอ แต่ฉันไม่มีชุดขาวนี่หลวงนะ นางสาวจุกเกิดศรัทธา ขณะเดียวกันก็กังวลเรื่องเสื้อผ้า เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง มีญาติโยมเข้าใจบุญบริจาคให้วัด เอาไว้เป็นของกลาง ใครไปใครมาก็เบิกไปใส่ ใส่แล้วก็เอาซักมาคืน ถ้าเองจะอยู่ก็ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเองจะอยู่พร้อมกันไหมล่ะ ท่านถามหลานชาย นายจ่อยพลอยเกิดศรัทธาตามคนที่เป็นคู่มั่นจึงตอบว่า ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องไปไปมามา เห็นคนทั้งสองมีศรัทธาปสาทะเช่นนั้น ท่านพระครูก็พอใจ จึงพูดให้กำลังใจว่า ดีแล้วเองสองคนเริ่มต้นเดินทางที่ถูกต้องแล้ว ทางนี้เป็นทางสายเดียว ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น ถ้าเองไม่เปลี่ยนทิศทางเดิน สักวันหนึ่ง ก็จะถึงจุดหมายได้ ไม่ถึงชาตินี้ก็ต้องเป็นชาติหน้า ถ้าชาติหน้ายังไม่ถึงก็ต้องถึงในชาติต่อๆไป ขอให้มีความเพียรอย่าท้อถอยเสียก่อนก็แล้วกัน แล้วเรื่องแต่งงานผมหลวงน้าไม่ลืมนา นายจ่อยยังห่วงเรื่องทางโลก รับรอง ข้าจะช่วยจัดการให้เรียบร้อย เอาละ เดี๋ยวข้าจะให้สมชายพาจุก มันไปฝากที่สำนักชี ส่วนเองก็ไปอยู่กับพระบัวเหียว ประเดี๋ยวจะให้สมชายพาไป รอให้จัดการเรื่องคู่มั่นเองเสร็จก่อน แล้วท่านพระครูจึงเรียกนายสมชายมาสั่งการ จากนั้นจึงขึ้นไปเขียนหนังสือคู่มือการสอบกรรมฐานยังชั้นบนของกุฏิ